สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ sarathai นำต้นพวงทองต้นหรือว่าดอกน้ำผึ้งมาฝากค่ะ เขาเป็นไม้ต้นเล็กนะคะ สูงไม่เกินเมตรครึ่งค่ะ แตกกิ่งก้านเป็นพุ่มกลม
Wow!
สวยมากๆเลยค่ะ ลักษณะลำต้นเขาจะตั้งตรงค่ะ แต่กิ่งก้านเป็นพุ่มกลมแน่น สีน้ำตาลแดงอมม่วง ใบเดี่ยว ออกตรงกันข้าม รูปรีแกมรูปขอบขนาน ปลายใบมน หรือว่ามีติ่งแหลม โคนใบมน ขอบใบเรียบ แผ่นใบสีเขียวอมเหลืองค่ะ ดอกจะออกเป็นช่อกระจะนะคะ ออกอยู่ที่ปลายกิ่งยาวประมาณ 10-12 เซนติเมตรนะคะ ดอกสีเหลืองเข้มค่ะ โคนกลีบดอกเชื่อมติดกัน ปลายแยกเป็น5แฉก ดอกบานเต็มที่ขนาดประมาณ1เซน และเขาจะออกดอกตลอดทั้งปีค่ะ ผลแห้งแตกค่อนข้างกลม มีอยู่3พูค่ะ การปลูกและการดูแล ดิน เขาชอบดินร่วนปนทรายที่มีการระบายน้ำดีนะคะ กระถางที่ปลูกจะต้องมีรูระบายน้ำค่ะ น้ำเขาชอบน้ำปานกลาง ไม่ทนต่อน้ำท่วมขังนะคะ เขาชอบแสงแดดเต็มวัน ขยายพันธุ์ได้ด้วยวิธีการปักชำกิ่งแล้วก็ตอนกิ่งค่ะ การนำพวงทองต้นมาใช้ประโยชน์ นิยมปลูกเป็นแปลง ปลูกเป็นไม้ดอกไม้ประดับ ปลูกเป็นพุ่มเพื่อประดับหรือใช้บังกำแพง ปลูกเป็นแนวรั้ว ปลูกริมสระว่ายน้ำริมทะเล หรือปลูกใส่กระถางอย่างนี้ก็สวยงามเช่นกันค่ะ เจ้าพวงทองเนี่ย เขาเป็นไม้สวยชื่อดี มีอยู่ทั้งหมด3ชนิดด้วยกันนะคะ คือพวงทองต้น พวงทองเครือ และพวงทองปีกผีเสื้อค่ะ ต้นไม้มงคลชื่อไพเราะ ดอกสวยงามมากๆเลยนะคะ ต้นไม้ชนิดนี้นะคะ ยังเป็นดอกไม้ที่นิยมใช้ในการทำพวงมาลัย เพื่อใช้ในพิธีบูชาต่างๆ ซึ่งมีความเชื่อกันว่า เป็นการนำพาโชคลาภและความสุขมาสู่ผู้ร่วมพิธีค่ะ สวยและเป็นมงคลอีกเนาะ และนี่คือลักษณะความแตกต่างของเจ้าพวงทองทั้ง3แบบนะคะ อันแรกคือพวงทองต้น อย่างอันที่2คือพวงทองเครือ และต้นที่3ก็คือพวงทองปีกผีเสื้อค่ะ แต่ว่าเจ้าพวงทองต้นเนี่ยปลูกในกระถางที่ไม่ใหญ่มากก็งามนะคะท่านผู้ชม ขอบคุณสำหรับการกดติดตามรับชมไลค์แชร์ sarathai กราบขอบคุณและสวัสดีค่ะ